อยู่ไหนของมึงวะเนี่ยไอ้เปอร์
พี่กันครับ ไม่กินข้าวเหรอครับเห็นยืนอยู่นานแล้ว
กินไม่ลงอ่ะตามหาคนไม่เจอ
พี่เปอร์เหรอครับ
อืม
แล้วเขาหายไปไหนครับเนี่ย
ไม่รู้ดิ
เอ้ย เป็นไรเห็นเครียด
กูหาเปอร์ไม่เจอว่ะ
ๆน้องเปอร์หายเหรอ
เออ
ลำบากคนเขาจริงๆเอ้า
นัชชา
ก็มันจริงนี่ สร้างปัญหาไปทั่วตัวปัญหาชัด
นัชชา ถ้ามึงไม่คิดจะช่วยอะไรอ่ะ มึงก็กลับไปเถอะ
เดี๋ยวกูดูมัน
ไม่เป็นไรนะครับพี่กัน เดี๋ยวผมช่วยตามหาเอง
อืม ขอบใจมากนะ